ถ้าคุณคิดว่าช่วงนี้สินค้า ไอ ที ราคามันแพงขึ้นนะครับ ผมบอกไว้เลยฮะว่าคุณไม่ได้คิดไปเองหรอกครับ เพราะว่ามันแพงขึ้นจริงๆนะครับ คุณลองเทียบดูนะฮะตอนประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยของใกล้ตัวสุดเลยอะสมาร์ทโฟนนะครับสมาร์ทโฟนฝั่ง Android นะครับแบรนด์จีนต่างๆเนี่ยฮะอ่าพวกเนี้ยแบรนด์จีน Xiaomi อะไรต่างๆนะครับรุ่นท็อปนะครับ สามสี่ ปีที่แล้วอาจจะเห็นแบบ สองหมื่น ต้นๆนะครับหรือว่าช่วงลดราคาอาจจะมีหมื่นปลายๆนะครับเราก็จะได้สมาร์ทโฟนรุ่นที่เป็นชิปล่าสุดแล้วนะครับเป็นชิปที่เร็วที่สุดณเวลานั้นของค่าย Snapdragon หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าหลังๆนี้คุณมาดูราคาสิแบรนด์จีนเหมือนกันนะครับ สองหมื่น ปลาย สามหมื่น นะครับถึงจะได้ชิปตัวที่มันแบบแรงที่สุดนะครับแล้วก็ต่อมาฝั่ง iPhone นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย iPhone นี่ล่อขึ้นไปแบบ สี่หมื่น กว่า ห้าหมื่น เลยก็มีเช่นเดียวกันนะครับและต่อไปนี้ผมบอกได้เลยว่าจะแพงขึ้นกว่านี้อีกนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันแพงมาจากหน่วยประมวลผลไงฮะ ซี พี ยู จี พี ยู นะครับพวกสมาร์ทโฟนทั้งหลายเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันนะครับทำให้ราคามันต้องปรับขึ้นนะครับและถ้าเรากลับมามองในกลุ่ม niche market อย่างกลุ่มเราๆเนี่ยคนที่ประกอบคอมอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็เห็นไม่ต่างกันหรอกครับการ์ดจอมาก่อนเลยยกตัวอย่าง NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series นี่ทุกคนก็คงเห็นและคงจะเจ็บใจกันไปไม่นานนี้นะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ราคาต่างกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของราคาเปิดตัวนะครับมีหนำซ้ำนะฮะ ซี อี โอ Jensen Huang นะครับมาบอกอีกนะว่า ทำใจได้เลยต่อไปเนี้ยคุณจะไม่เห็นการ์ดจอราคาถูกแล้วนะครับเพราะว่าต้นทุนการผลิตเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากๆนะครับคุณก็ทำใจว่าต่อไปเนี้ยการ์ดจอมันจะราคาแพงขึ้นนะครับก็เหตุผลเดียวกับสมาร์ทโฟนเมื่อกี้นะครับเพราะว่าการ์ดจอมันมีชิปประมวลผลเช่นเดียวกันนะครับ ซี พี ยู ก็เหมือนกันนะครับถึงแม้อาจจะไม่ได้ปรับขึ้นโหดร้ายอะไรมากมายแต่ว่าเมื่อเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยมันก็ขึ้นนะครับบวกกับอัตราเงินเฟ้ออะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราแบบเออช็อกหนักขึ้นไปมากกว่าเดิมนะครับล่าสุดนี้ผมได้รับรายงานมาจากเว็บ DigiTimes นะครับที่จะมาตอกย้ำความเซ็งของคุณเพิ่มเติมไปอีกนะครับรวมไปถึงตัวผมด้วยนะเขาบอกว่า TSMC เนี่ยบริษัทที่แบบผลิตชิปเจ้าใหญ่ที่สุดนะครับไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company เนี่ยครับเตรียมประกาศขึ้นราคาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเตรียมขึ้นราคาอีกแล้ว แต่เอาจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะฮะเพราะว่า TSMC เนี่ยเขามีประวัติการปรับขึ้นราคามาแบบเจนต่อเจนอยู่หลายรุ่นละนะครับอ่ะมาว่ากันเรื่องราคาเวเฟอร์ เจ็ด นาโนเมตรนะครับตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะครับและพอปรับขึ้นมาเป็น ห้า นาโนเมตรหรือว่าเจนปัจจุบันเนี่ยครับขึ้นมาที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับเห็นแล้วใช่ไหมฮะว่ามันปรับขึ้นมามากขนาดนี้นะครับเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมไอ้พวกการ์ดจอไอ้พวกสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆที่มันใช้ของ TSMC ผลิตเนี่ยครับมันถึงได้มีราคาขึ้นสูงนะครับและไม่พอนะครับสาม นาโนเมตรนะครับ เจนหน้าแพงขึ้นกว่านี้อีกนะครับเขารายงานมาว่าไอเวเฟอร์สามนาโนเมตรเนี่ยมันจะขึ้นไปถึงระดับ สองหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะครับหรือพูดง่ายๆว่าขึ้นจากปัจจุบันไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับลูกค้าหลักๆของเอ่อ TSMC มีใครบ้างล่ะครับมี Apple นะครับ Apple คือแบรนด์ ไอ ที ที่ใหญ่ที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้นะครับมีสินค้าอะไรบ้างที่จ้าง TSMC ผลิตชิปนะครับ มี iPhone นะครับมี iPad นะครับมี MacBook มี iMac นะครับแล้วก็อะไรต่างๆที่เป็นชิปของ A Series หรือว่า M Series เอ็ม วัน เอ็ม ทู เอ สิบสี่ เอ สิบห้า เอ สิบหก อะไรทั้งหลายเนี่ยครับมันก็ TSMC ผลิตทั้งนั้นนะครับไม่รู้ Apple Watch นี่เกี่ยวด้วยหรือเปล่านะครับแต่ผมก็เดาว่าน่าจะเกี่ยวแหละเพราะ Apple เนี่ยเขามีไอเดียการผลิตชิปแต่ว่าเขาไม่สามารถผลิตเองได้เขาก็เลยแบบเออจ้าง TSMC ผลิตไงครับทีนี้ TSMC ขึ้นราคาเขาก็ต้องปรับขึ้นราคาสินค้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ทำใจไว้ก่อนเลยถ้าเป็นสาวก Apple ต่อไปนี้ทุกอย่างก็จะแพงขึ้นอีกนะครับแล้วคงไม่เป็นไรหรอกสาวก Apple เขาก็อาจจะต้องยอมจ่ายถ้าต้องการซื้อ Product Premium หรือไม่ก็อาจจะต้องไปซื้อ Product ในเจนก่อนหน้าที่ปรับราคาลดลงมาในตลาดมือสองอะไรก็แล้วแต่นะครับเออ Apple เนี่ยเขามีกลไกตลาดของเขาเองอยู่แล้วนะในเรื่องของการตั้งราคาเพราะฉะนั้นก็อย่าไปว่ามากนะครับต่อมาฮะ เอ เอ็ม ดี นะครับ เอ เอ็ม ดี นี่เป็นยังไงฮะ เอ เอ็ม ดี เขาใช้ TSMC ผลิตนั่นแหละครับแต่ว่าเขามีการออกแบบในแบบ chiplet นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็อาจจะสามารถคุมต้นทุนได้หน่อยนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าใน processor ตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นเอ่อ Ryzen เป็น Radeon หรือ EPYC อะไรก็แล้วแต่ครับเขาสามารถผสมขบวนการผลิตเทคโนโลยีการผลิตเข้าไปได้ก็อาจจะมีหกนาโนเมตรปนห้านาโนเมตรแล้วก็อาจจะปนสามนาโนเมตรเข้าไปในอนาคตนะครับตรงนี้ก็เป็นวิธีของทาง เอ เอ็ม ดี นะครับในการคุมราคาคุมต้นทุนของเขานะครับส่วน NVIDIA อันนี้ก็บอกไปเลยนะครับว่าผมก็ไม่รู้เช่นเดียวกันเพราะว่าล่าสุดผมได้ยินข่าวมาว่า ซี อี โอ อย่างนายเจนเซ่นหวังเนี่ยฮะเขาได้มีการปิดดีลมีการเซ็นดีลกับทาง TSMC ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะมีการล็อก production line สามนาโนเมตรของ TSMC ไปเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณคิดว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series แพงแล้ว อาร์ ที เอ็กซ์ Gen หน้าหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นสามนาโนเมตรผลิตโดย TSMC เนี่ยครับก็จะแพงขึ้นกว่านี้อีกนะครับทำใจรอได้เลยนะครับก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ และสาเหตุอะไรล่ะครับที่ทาง TSMC เขาสามารถปรับขึ้นราคาได้แบบนี้ขึ้นทุกปีอย่างนี้ไม่มีใครด่าเลยแล้วทำไมถึงยังไปอุดหนุนเขาอีกเนี่ยคำตอบก็คือเขาทำได้ไงฮะเขาเป็นผู้ผลิตเทคโนโลยีอันดับหนึ่งของโลกณเวลานี้นะครับในเรื่องการผลิตชิปเนี่ยไม่มีใครสู้ไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company ได้แล้วนะครับโดยเฉพาะห้านาโนเมตรสามนาโนเมตรเนี่ยทำให้ทุกเจ้าต้องไปแบบเข้าคิวไปง้อเขาในการผลิตเนี่ยครับและไอ้สามนาโนเมตรเนี่ยยิ่งไปใหญ่เลยนะครับไม่ไม่มีเจ้าไหนนะครับที่สามารถแข่งกับ TSMC ได้เลยมากับโมเดลเจ้าสัวเนี่ยแหละฮะก็คือผูกขาดตลาดอยู่เจ้าเดียวณเวลานี้นะครับคู่แข่งหลักๆอย่าง Samsung ทำอะไรอยู่นะครับก็ตามไม่ทันครับพูดง่ายๆ Samsung เนี่ยเขามีแผนแบบว่าจะ launch production line จริงจังของสามนาโนเมตรเนี่ยในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นู่นเลยนะครับ เพราะปัจจุบันนี้ยิวของเขายังต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าพูดง่ายๆว่าต่ำมากจนไม่สามารถเออผลิตออกมาได้จริงจังเหมือนทาง TSMC นั่นเองนะครับอันนี้ก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า TSMC เนี่ยเขาทำได้นะครับเขาก็เลยขึ้นราคานะครับทีนี้แบรนด์ไหนก็ตามที่อยากจะแบบเออมีเทคโนโลยีที่ advanced ที่สุดที่ต้องการผลิตชิป สาม นาโนเมตรเนี่ยก็จำเป็นจะต้องจ่ายแพงขึ้นนะครับนั่นแปลว่าผู้บริโภคที่ต้องการใช้ฮาร์ดแวร์ใหม่ๆต้องการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยก็ต้องยอมจ่ายแพงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับวิธีแก้คืออะไรนะครับก็คือ คุณก็ลองดูความต้องการของคุณแล้วกันนะครับว่าคุณต้องการเทคโนโลยีเวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่าต้องการจะซื้อ iPhone สิบห้า หรือเปล่านะครับต้องการจะซื้อ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าสิบ Series หรือเปล่าหรือว่า เอ เอ็ม ดี เอ่อ Radeon รุ่นใหม่กว่านี้อีกหรือเปล่านะครับถ้าคุณไม่ได้จำเป็นถึงจะต้องใช้พวกนั้นเนี่ยครับมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องไปซื้อฮาร์ดแวร์รุ่นใหม่ๆนะครับคุณสามารถซื้อฮาร์ดแวร์ที่มันเป็น ห้า นาโนเมตรเจ็ด นาโนเมตร หรือว่า สิบ นาโนเมตร ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหน เพราะจริงๆแล้วนาโนเมตรอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องกำหนดประสิทธิภาพอะไรแบบมากมายขนาดนั้นนะครับ คุณต้องไปดูว่าการใช้งานจริง ว่าผล benchmark ของ Product นั้นๆเนี่ยมันพอใจคุณหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณพอใจกับกี่นาโนเมตรก็แล้วแต่ครับ คุณก็หยุดที่ตรงนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่แบบคือบ้าจี้ที่สุดอะคือยังไงเราก็ต้องการฮาร์ดแวร์ที่แรงที่สุดที่มันล้ำที่สุดแบบเปิด ซี พี ยู Z ขึ้นมาแล้วเห็นแบบ สาม เปิด จี พี ยู Z ขึ้นมาเห็น สาม หรือว่าเออเข้าไปดูรายละเอียด Product ว่าของเราผลิตบนเทคโนโลยีชิป สาม นาโนเมตร แล้วคุณสบายใจเนี่ยครับ คนเหล่านี้แหละครับเป็นคนที่ต้องจ่ายแพงที่สุดในวงการ ไอ ที ฮะ